สวัสดีครับ ผมตัวแทนกลุ่มจากกลุ่มตู้ต้นแบบปลูกและดูแลไมโครกรีนอัตโนมัติผ่านเว็บแอปพลิเคชันนะครับผมและนี่ครับผมจะเป็นตัวตู้ต้นแบบนะครับผมที่กลุ่มกลุ่มพวกผมได้ทำมานะครับผม โดยจะมี ชั้นล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์นะครับผมแล้วก็ถังน้ำครับผม ส่วนชั้นกลางกับชั้นบนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยถังนะครับสำหรับเก็บกระถางไมโครกรีนนะครับผมแล้วก็รองรับน้ำได้ แล้วก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินครับผม แล้วก็จะมีข้างบนนะครับ ก็จะมี ตัวกล้องนะครับผมสำหรับอ่าสตรีมมิ่งนะครับผมเพื่อดู อ่าภาพในปัจจุบันนะครับผมในหน้าเว็บแอปพลิเคชันนะครับผมส่วนอีกฝั่งนะครับ ก็จะเป็นกล้องสำหรับถ่ายภาพสำหรับดูย้อนหลังนะครับผมแล้วก็ด้านบนครับจะเป็นสปริงเกอร์รดน้ำครับผมแล้วก็ส่วนตัวปั๊มน้ำครับจะอยู่ด้านล่างครับผมหลังถังน้ำครับ ด้วยถังน้ำนะครับจะบรรจุน้ำได้ไม่เกินหกลิตรครับผม แล้วก็จะมีตัว ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ครับผมจากตัว Air Card นี้ครับผม
ครับผมก่อนที่เราจะไปดูฟังก์ชันการทำงานต่างๆของตู้ต้นแบบปลูกและดูแลไมโครกรีนอัตโนมัติผ่านเว็บแอปพลิเคชัน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพรวมของระบบกันก่อนนะครับ ก็คือภาพรวมของระบบเราเนี่ยเริ่มต้นด้วย อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ เป็นบอร์ดหลักในการประมวลผลการทำงานที่เชื่อมต่อกับบอร์ดรองนะครับผมเป็นบอร์ด Arduino Uno เพื่อเพิ่ม pin นะครับในการต่อกับวงจรต่างๆนะครับ มีทั้งเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินนะครับ โมดูลนาฬิกานะครับผม ปั๊มน้ำแล้วก็ หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ยังเชื่อมต่อกับ ในส่วนของบอร์ด Raspberry Pi นะครับในการมอนิเตอร์หน้าจอหรือข้อมูลต่างๆนะครับ ตัวของ อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยก็จะส่งข้อมูลไปที่บอร์ด Arduino Uno นะครับ แล้วก็สั่งการทำงานต่างๆ แล้วก็ อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยก็จะมีการเชื่อมต่อกับกล้อง อี เอส พี สามสิบสอง Camera นะครับ ผ่านทาง Wi-Fi นะครับ เพื่อสั่งการรับค่าภาพแล้วก็เก็บภาพเพื่อจะส่งไปยังหน้าจอ เก็บข้อมูล ต่อไปยังเว็บแอปพลิเคชันครับผม ครับผมอันนี้ก็จะเป็นการออกแบบฮาร์ดแวร์นะครับ โดยที่เราจะมีในส่วนหลักๆก็คือจะเป็น อยู่ในรูปภาพนะครับ จะเป็นรูปที่หนึ่งนะครับ จะเป็นข้อต่อพลาสติกสำหรับต่อโครงอลูมิเนียมนะครับต่างๆ ซึ่งเราก็จะมีข้อที่สามจะเป็นแผ่นอะคริลิกใสนะครับ ที่บุผนังไว้ทั่วในส่วนของฮาร์ดแวร์ของเรานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของด้านในเนี่ย ข้อที่สี่จะมีมินิสปริงเกอร์นะครับสำหรับรดน้ำนะครับ แล้วก็ข้อที่ห้าเนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี Grow Light สำหรับให้แสงสำหรับพืชนะครับผม ครับผมแล้วก็ข้อที่หกเนี่ยด้านในหรือด้านล่างชั้นล่างสุดของเราก็จะเป็นพวกรวมบอร์ดแล้วก็วงจรต่างๆนะครับ มีทั้งบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ บอร์ด Arduino Uno Relay หรือว่าพวก Switching Power Supply ในการตัดระบบวงจรต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีปั๊มน้ำในการ ส่งขึ้นไปยังชั้นสอง แล้วก็ชั้นสาม ผ่านทางท่อน้ำ พี วี ซี ใสนะครับ แล้วก็ในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีตัวของ อี เอส พี สามสิบสอง Camera นะครับผมในการบันทึกภาพนะครับ แล้วก็แสดงภาพ ตามระยะเวลาจริงในการถ่ายภาพนั่นเองนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันการทำงานต่างๆของระบบได้เลยครับ
แล้วก็นี่จะเป็นส่วนของหน้าตาของเว็บแอปพลิเคชันสำหรับควบคุมตู้ต้นแบบปลูกและดูแลไมโครกรีนอัตโนมัตินะครับผม โดยที่หน้าแรกนะครับ หน้าหลักนะครับจะประกอบไปด้วยตัวกล้องครับผม แล้วก็จะมีโชว์เรื่องของระดับน้ำครับผมว่ามีน้ำหรือไม่มีครับผม แล้วก็มี ตัวบอกว่า บอร์ดกับตัวหน้าเว็บอะครับ connect กันหรือเปล่าครับผม แล้วก็จะมี ความชื้นของแต่ละกระถางนะครับผม แล้วก็ส่วนในในตัวกล้องนะครับ ก็จะมีบอกไว้แล้วครับว่ากระถางแต่ละที่แต่ละจุดนะครับก็คือกระถางอะไรครับผม แล้วก็จะมีวันปลูกครับ ที่จะเป็นให้เราเลือกนะครับ ว่าปลูกวันไหนได้ครับผม โดยที่เราจะเลือกเวลาย้อนหลังไม่ได้แล้ว ครับ แล้วก็ ปุ่มสิ้นสุดการปลูกครับผมไว้สำหรับปลูกเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มนี้ครับ ก็จะ ล้างวันที่ออกครับผม แล้วก็มีสถานะการเก็บเกี่ยวครับ ก็ถ้ายังไม่ถึงเจ็ดยังไม่อยู่ในช่วง เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับ ก็จะเป็นว่าไม่พร้อมเก็บเกี่ยวครับผม แล้วก็ส่วนที่ ถ้าเกิน เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับ ก็จะมีสถานะการเก็บเกี่ยวเป็นเกินกำหนดเก็บ เจ็ดถึงสิบสี่ วันครับ ส่วนในหน้าการควบคุมครับ ก็จะมีระยะเวลาในการรดน้ำนะครับผมทุกๆเป็นช่องนี้นะครับผมจะใส่เป็นชั่วโมงครับผม โดยโดยช่องทุกช่องนะครับผมในหน้าเนี่ยก็คือจะใส่เลขได้อย่างเดียวครับ ก็จะมีกำกับบอกนะครับว่าให้ใส่ชั่วโมงให้ใส่นาที แล้วก็ รดน้ำเป็นเวลานะครับผมก็คือปั๊มน้ำจะเปิดกี่วิครับผมก็กำหนดไว้ไม่เกินสามสิบวิครับ ส่วนไฟครับก็จะตั้งได้ครับผมว่าจะเปิด ตั้งแต่กี่โมงนะครับ ถึงกี่โมง แล้วก็ ควบคุมการควบคุมชั้นล่างครับผมก็จะมีฟังก์ชันเหมือนกันครับผมแล้วก็จะมีปุ่มค่าเริ่มต้นนะครับผมถ้ากดแล้วก็ก็จะกลับเป็นเลขทั้งหมดก็จะกลับเป็นค่าเริ่มต้นที่เรากำหนดไว้ครับ แล้วก็จะมีปุ่มบันทึกนะครับที่เป็นบันทึกทั้งหน้าครับผมแล้วก็จะมีหน้าของสภาพการดูแลย้อนหลังครับ โดยกล้องตัวที่ถ่ายภาพนะครับ จะถ่ายภาพเองทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ กลุ่มตู้ต้นแบบปลูกและดูแลไมโครกรีนอัตโนมัติผ่านเว็บแอปพลิเคชันนะผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ